สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะนะคะช่วงแรกนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อการมูเตรูนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำเวลาเรารู้สึกทุกข์ใจในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะแล้วก็โชคลาภสิ่งแรกก่อนเลยเอาการเงินก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมนะคะวันนี้เรามีนะคะสิ่งดีๆนั่นก็คือกุญแจท้าวเวสสุวรรณหลายคนว่ากุญแจท้าวเวสสุวรรณคืออะไรวะเดี๋ยวฟังก่อนนะคะกุญแจท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีทั้งเนื้ออลอยลมดำแล้วก็เนื้อเงินแท้รมดำนะคะแต่ละอันนี่มันแตกต่างกันยังไงเวลาใครทำธุรกิจต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ขายของใน
ชวนไปกับพบครับ
TikTok เนี่ยนะคะบางทีเงินเข้ามาแล้วเนี่ยมันออกไปมันเหมือนกระเป๋าเรารั่วมันเหมือนเก๊ะเรารั่วมันเหมือนที่เก็บเงินถุงเงินถุงทองเรารั่วนะคะมันจะต้องมีตัวช่วยนะคะเป็นเขาเรียกว่าตัวช่วยในเรื่องของความเชื่อนะฮะนั่นก็คือกุญแจท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะฮะล็อกเอาไว้ล็อกทรัพย์เอาไว้พิทักษ์ทรัพย์เอาไว้นะฮะล็อกอยู่ในเก๊ะล็อกอยู่ในกระเป๋าตังค์ไม่ให้เงินเนี่ยออกไปมีแต่เงินเข้ามาเข้ามาเข้ามาแต่ไม่ให้เงินออกไปหรือถ้าจะออกก็ต้องออกให้น้อยที่สุดนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะกุญแจของเราเนี่ยท้าวเวสสุวรรณมี2หน้าหน้าแรกเนี่ยเป็นยักษ์นะคะหน้าที่2เป็นหน้าเทวดานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็มีบทสวดให้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในการเรื่องของการล็อกเงินล็อกทองแล้วก็ล็อกทรัพย์ไม่ให้มันหลุดลอดออกไปส่วนอีกอันหนึ่งนะคุณผู้ชมนะฮะนั่นก็คืออันนี้ของจริงนะฮะแล้วก็เวสสุวรรณนี่ก็ของจริงอีกอันหนึ่งก็จริงยิ่งกว่านั่นก็คือนะฮะกุมารทองน้องข้าวจี่ซึ่งเป็นกุมารทองกระเทยเจ้าแรกเจ้าเดียวในเมืองไทยใครอยากรู้ว่าประวัติน้องข้าวจี่เป็นยังไงอธิบายยาวคุณเข้าไปดูในเพจนะคะใครไม่เชื่อกูเชื่อนะคะของคุณกราฟคุณกราฟที่ทำงานบริษัท ผลิตรายการในเมืองไทยมาประมาณ30กว่าปีเงินทองไม่เคยขาดสายเพราะว่าเขามีกุมารทองน้องข้าวจี่ เขาเรียกว่าทำขึ้นมาเนี่ยนะคะโดยพระอาจารย์ชื่อดังปลุกเสกอยู่108วัน
ครับ
และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะคะ ใช้ไม้ตะเคียนโบราณไม่ใช่ไม้ตะเคียนที่เพิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายนะคะใช้ไม้ตะเคียน <coughs> โบราณขออภัยค่ะโบราณเลยนะคะแล้วก็ปลุกเสกที่วัดอะไรคะ
วัดธรรมชัยมงคลนั่นเองนะครับ
อาจารย์ที่ปลุกเสก
ครูบาพัฒน์นั่นเองครับ
ถูกต้องนะคุณผู้ชมนะฮะใครสนใจเช่าบูชาโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภความรักกับโชคลาภคุณขอน้องเขาจี่ได้เลยทีมที่เขาแกะสลักเนี่ยเขาขอเรื่องโชคลาภถูกหวยกันยกเซตนะคะของไทยแท้ไม่ใช่ของต่างชาตินะคะเพราะฉะนั้นเช่าบูชากันได้เลยวันนี้มาพร้อมโปรเช่าบูชาพิเศษค่ะ
ครับวันนี้เลยนะครับเริ่มต้นกันที่กุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์นะครับมี2แบบด้วยกันนะฮะแบบแรกคือเนื้อลอยลมดำครับเปิดเช่าบูชาอยู่ที่699 บาทนะฮะส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเนื้อเงินแท้รมดำนะฮะเปิดเช่าบูชานะครับอยู่ที่ 1,599 บาทนะครับหรือถ้าใครสนใจอยากจะบูชากุมารทองน้องข้าวจี่เป็นกุมารทองกระเทยหนึ่งเดียวในโลกนะคุณผู้ชมจ๋าก็สามารถเช่าบูชาได้ที่ตนละ 2,500 บาทนะครับด้านหน้าตรงนี้แล้วนะฮะถ้าใครสนใจนี่เลยครับด้านล่างเป็นเบอร์ติดต่อก็ติดต่อที่เบอร์นี้ครับ
ค่ะ
114466 นะครับหรือที่ไลน์แอดนะฮะรวมไปถึงความเป็นมาเรื่องราวการมูหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
แล้วก็การมูอย่างไรให้ถูกต้องไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจนะฮะใครไม่เชื่อกูเชื่อนั่นเองนะครับ
นะคะ ค่ะนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับไปดูครับคลิปฟาดกันกลางรายการนะสำหรับเปิ้ลไอรินแล้วก็คุณปอเปียนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้ถือว่างานเข้าคุณเปิ้ลไอรินมากเลยหลังจากที่ได้ไปออกรายการคุยทะลุดราม่าที่ Workpoint นะฮะแล้วก็มีประเด็นบางส่วนนะครับ ออกมาให้คนได้เห็นกันก็คือประเด็นเรื่องของเงินหายอ่ะเมื่อวานนำเสนอกันไปก็มีการแฉว่าทางอดีตผู้จัดการเอาไปบ้างทางทีมงานเหมือนว่าเป็นการเอาเงินไปบ้างโน่นนี่นั่นต่างๆครับแต่ล่าสุดนะฮะในโซเชียลมีการนะฮะแชร์คลิปคลิปหนึ่งครับบางช่วงบางตอนที่คุณเปิ้ลไอรินเนี่ยฟาดรายการแต่ก็เจอพิธีกรฟาดกลับนะอยู่ในรายการเลยสดๆเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคนดูจำนวนเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวลองไปดูคลิปนิดหนึ่งครับคุณแม่ไปดูกันหน่อยฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้เปิ้ลเห็น ขึ้นข้อความมาว่า เปิ้ลไอรินยกเลิกลูกเสือ โดนทัวร์ลงพันกว่า แต่ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งใน Facebook เปิ้ลมีคนมากดไลค์ชื่นชมหมื่นกว่าเปิ้ลไม่เข้าใจว่าคุณจะเอาจุดที่คนอื่นด่าเปิ้ลน่ะขึ้นมายกอยู่บนจอเพื่ออะไรสิ่งที่รายการนี้กำลังขยายอยู่แต่สิ่งที่รายการนี้กำลังขยายอยู่ก็คือในเรื่องของคนกำลังทัวร์ลงเปิ้ลตั้งแต่เปิ้ลมานั่งมาเนี่ยเปิ้ลยังไม่เห็นเลยบวกเลยสมชื่อรายการจริงเลยคุยทะลุดราม่า
วันนี้ถ้าไม่มีข่าวดราม่าเราคงไม่ได้มานั่งคุยกันวันนี้
ค่ะ
เราเปิดพื้นที่คุณเปิ้ลได้พูดนะคะ
ค่ะ
และพยายามจะฟังในมุมที่คุณเปิ้ลอยากจะพูด
ค่ะค่ะ
ดังนั้นข่าวดราม่าที่มันตั้งต้นแน่นอนมันดราม่าลบๆเราถึงอยากจะฟังคุณเปิ้ล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าหลายคนจะเปิดใจฟังคุณเปิ้ลได้แค่ไหนแต่เราพยายามอยากจะฟังคุณเปิ้ลแล้วแน่นอนคุณเปิ้ลจะต้องพูดในมุมตัวเองที่อยากจะพูด
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นมุมนี้ balance แล้วค่ะเนี่ยบอเบียนั่งฟัง
ค่ะ
ไม่ขัดคุณเปิ้ลเลยเห็นไหมนะคะถือว่าเป็นอันเข้าใจกันว่าพยายามจะเปิดใจคุยกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเดี๋ยวพักครู่กัน
ค่ะ
และเดี๋ยวพักครู่กัน
ค่ะ
และเดี๋ยวพักครู่เดียวเพราะอีกเบรก
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะก็จริงๆแล้วก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะ
อืม
ถ้าถามพี่นะคะน้องปอเปี๊ยะเขาก็ต้องตามคอนเซปต์ของรายการถ้ามันมีอะไรที่มันร้อนแรงเข้าขึ้นมามันก็ต้องถามกันได้
อืม
แต่เราก็เข้าใจเปิ้ลนะว่าเอ้ยตอนติดต่อไปครั้งแรกอะถามแค่เรื่องนี้
อืม
แล้วทำไมเวลาขึ้นทำไมมันขึ้นด่ากูเต็มไปหมดเลยวะเหมือนกูแบบเป็นจำเลยของสังคมเหมือนกูแบบว่าเอากูไปแขวนให้คนเขาด่าแต่ทำไมในเพจกูทำไมมันมีแต่คนชื่นชมกูอันนี้ก็เป็นมุมของเปิ้ลเราไปว่าเปิ้ลไม่ได้นะคะ
อืม อืม
เพราะเปิ้ลเขาเห็นว่าเนี่ยที่เปิ้ลพูดมาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการต้าน112หรือเรื่องลุงตงลุงตู่หรือว่าเรื่องของการคัดค้านเขาเรียกว่าไม่ให้มีการขายเขาเรียกว่า sex worker นะคะ อันนั้นก็คนก็ชื่นชมเปิ้ลนะคะแต่ว่าเราก็ต้องทำใจอะเปิ้ลเพราะว่าเราไปออกรายการเขาเรามีค่าน้ำมันรถเขาก็ต้องเอามุมที่เป็นดราม่ามาให้เราแล้วเราจะแก้ยังไงอันนั้นคือปัญหา
อืม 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 อืม
ว่าถ้าเราแก้ได้เราก็รอดแต่ถ้าเราแก้ไม่ได้เราก็ไม่รอดจบแค่นั้นค่ะนะคะ
อืม
อย่างน้อยคือไปกันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะคะเห็นเขาบอกว่าเปิ้ลนี้ได้ค่าน้ำมันรถเยอะเลยนะคะ
ครับ
เยอะกว่าดาราท่านอื่นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เปิ้ลเนี่ยเขามีประเด็นแล้วก็เป็นคนดังแล้วก็ตอนนี้ประเด็นของเปิ้ลเนี่ยมันร้อนแรงทั้งประเทศไทย
อืม อืม
เขาจ่ายเท่าที่เต๋าทราบมานะคะเขาบอกว่าเปิ้ลได้ค่าเสียเวลาครั้งเนี้ย มากกว่าเดิมเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณหลายพัน หลายพัน
อืม
หลายพันหลายพันเขาบอกหลายพัน นะคะอาจคนอื่นอาจจะได้แค่หมื่นเปิ้ลอาจจะได้15,000อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเปิ้ลเราเชื่อว่าเปิ้ลเนี่ย เปิ้ลเป็นคนทำบุญทุกเช้าแล้วเปิ้ลเป็นคนที่ปล่อยวางถ้าใครได้คุยกับเปิ้ลได้รู้จักเปิ้ลเนี่ยเขาจะรู้เลยเปิ้ลจะเป็นคนที่คุยเรื่องของธรรมะ
อืม
แล้วชอบนั่งวิปัสสนา นะคะเคยคุยกันเรื่องนั่งวิปัสสนาอะไรพวกนี้สมัยก่อนที่เจอกันที่บิ๊กซีลาดพร้าวเปิ้ลก็เป็นคนธรรมะธรรมโมนะคะโดยส่วนตัว พี่ว่า เดี๋ยวเขาต้องผ่านไปได้
อืม
เขาต้องผ่านไปได้เพราะว่าเปิ้ลเขาไม่ได้ไปยึดติดอะไรกับวงการเยอะ
อืม
นะคะเพลง เอา MV ไปแล้วก็โดนขโมยเขาก็โดนมาแล้วหนังภาพยนตร์เล่นไปแล้วก็โดนถอดก็โดนมาแล้ว ทำเพลงคนไม่คิดว่าจะดังก็ดันดังระเบิดโลกนะคะทั้งอะไรนะเบนซ์สปอร์ต
อืม
แล้วก็มันนี่ใช่ไหมก็ยังดังอยู่นะคะพี่ว่าเปิ้ลก็ผ่านอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นนะพี่เชื่อว่าเขาปล่อยวางได้ค่ะ
อืม ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะนะคะ
ให้ปล่อยวางให้ได้นะฮะ
อุ้ยทำไมโอมพูดเหมือนเปิ้ลจะปล่อยวางไม่ได้ล่ะ
ไม่ใช่ก็ให้เขาปล่อยวางเขาจะได้ไม่เครียดไง
มันปล่อยวางฉันเชื่อฉันคุยกับมันฉันรู้ว่าเปิ้ลเป็นคนปล่อยวางมันเป็นคนปล่อยวางคนทำบุญทุกเช้ามันปล่อยวางอยู่แล้วแต่เรื่องจะฟ้องฉันก็บอกเลยว่าคนอย่างเปิ้ลมันไม่ค้าความหรอกมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นพอสุดท้ายมันก็ไม่เอาดีกว่าเพราะคนมันทำบุญน่ะคุณผู้ชมคนทำบุญจิตใจทำบุญน่ะ
อืม อืม
จะให้เขาไปขึ้นศาลพอมันเห็นหน้าจำเลยแล้วจะร้องไห้เนี่ยมันก็ใจอ่อนมันก็ต้องถอนฟ้องมันจะไปเสียค่าทนายฟรีทำไมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิ้ลมันจิตใจ
อืม
เราต้องเข้าใจว่าในสังคมเนี่ยเรามีเพื่อนหลากหลายแนวความคิด
อืม
อย่างที่พี่เต๋าคนเข้ามาถามพี่เต๋าทำไมเพื่อนแม่เป็นสลิ่มเยอะจังคือฉันบอกเลยว่าฉันคบได้หมดฉันคบได้หมด ว่าเพื่อนที่เป็นอนุรักษ์นิยมเป็นคนที่ตลกคุยสนุก
อืม
คุยสนุกคุยตลกมีอะไรปรึกษาเขาช่วยหมด อันนี้เรื่องจริงนะคะส่วนเพื่อนที่เป็นประชาธิปไตยก็เป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ารักจะไม่เอาเรื่องการเมืองมาพูดคุยบนโต๊ะอาหารหรือเวลาเจอกันจะไม่คุยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือคนไทยเหมือนกันนะคะประเทศไหนที่เป็นระบอบประชาธิปไตยมันก็จะเป็นอย่างนี้หมดสหรัฐอเมริกาก็เป็นค่ะไม่ใช่แต่เมืองไทยอเมริกาก็เป็นคนที่เขาชอบประธานาธิบดีคนนี้แล้วก็ชอบอดีตประธานาธิบดีคนนี้ เขาก็พอของเขาไม่ได้เขาก็ยกมือยกป้ายประท้วงประท้วงประท้วงกันวันสองวันเขาก็หายไปสุดท้ายก็ต้องกลับมา ใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็ต้องทำมาหากินเหมือนเดิมคือใครก็ได้ค่ะขึ้นมาเป็นรัฐบาลไม่ซีเรียสนะคะใครก็ได้แต่ทำให้ปัญหาปากท้องมันดีขึ้นทำให้เรามีกินมีใช้มากขึ้นทำให้เรามีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นแค่นั้นจบค่ะ
นะครับส่วนในส่วนของประเด็นค่าตัวหายของคุณเปิ้ลไอรินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะครับคุณเปิ้ลไอรินก็มีการบอกว่าขอดำเนินคดีกับคุณโบนะฮะในมาตรา
ค่ะ
334 คดีลักทรัพย์แล้วก็คดีมาตรา 328 ครับกับบริษัท Workpoint Entertainment ในข้อหานำสื่อบางตอนในรายการอันมีข้อความที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งความเกลียดชังแล้วก็การหมิ่นประมาทรวมทั้งฟ้องผู้ให้ความเห็นที่หมิ่นประมาทรวม 3 เพจที่ก่อให้เกิดการเข้าใจผิดในโลกโซเชียลก่อให้เกิดการเสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเองนะครับดังนั้นนะในวันที่ 9 มิถุนายนเวลา 10 โมงเช้าเนี่ยนะครับก็จึงขอเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกแขนงเพื่อแจ้งความดำเนินคดีและก็แถลงข่าวที่สภ.เมืองปทุมธานีโดยทั่วหน้ากันขอบคุณค่ะอันนี้พี่เปิ้ลโพสต์ในเพจของนั่นเองนะฮะ
ไหน อ๋อปทุมก็เวิร์กพอยต์พอเวิร์กพอยต์ก็อยู่เขตปทุมพอเปิ้ลบ้านก็อยู่เขตคลองสามวา เขาทำบุญอยู่วัดสัมมาชัญญาวาสบ้านเขาอยู่แถวได้แถวบ้านพี่เต๋าแถวซาฟารีเวิลด์แถวในคลองสามวา อ๋อสงสัยเขาไปแจ้งจับที่ปทุม คงไปแจ้งจับที่ปทุมมากกว่านะคะ
นำสื่อบางตอนในรายการอัน
ครับเดี๋ยวเวิร์กพอยต์อยู่ปทุมไงลูกเวิร์กพอยต์อยู่ปทุม ต้องไปที่ปทุมปาเปิ้ลเขาอยู่อีกปทุมธานี
อะไรตอนไหนอะที่แบบว่านำสื่อบางตอนในรายการ
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าตำรวจเขาจะว่ายังไงเพราะว่าทุกบ้านเรามันเป็นอย่างที่น้องแมนบอกว่าเราเป็นระบบกล่าวหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าข้อกล่าวหาเป็นยังไงอะไรยังไง
แต่สมมติถ้า
แต่สุดท้ายพี่เชื่อนะคะไก่เกลี่ยค่ะ
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันไม่เป็นความจริงแล้ว Workpoint สามารถเอาเรื่องคุณเปิ้ลได้ไหม
ได้
ก็เอากลับได้เหมือนกัน
แต่ว่าทีนี้เนี่ยก็เดี๋ยวดูกันก่อนเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคนในวงการเดียวกันโอมเข้าใจไหมสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไกล่เกลี่ยเขาก็จะต้องมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ย ไกล่เกลี่ยไปทางอาจจะเวิร์กพอยต์อาจจะส่งไปแล้วบอกว่าเอ้ยคุณพี่เปิ้ลใจเย็นนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมานัดกินข้าวกันพี่เปิ้ลนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันไกล่เกลี่ยกันได้ คนอย่างเปิ้ลไอรินเขาไม่ใช่คนใจแคบนางเป็นคนใจกว้างนางเป็นคนโอเคนางเป็นคนสปอร์ตอยู่
ถ้าจะไปดำเนินคดีกับอีคุณโบที่เป็นอดีตผู้จัดการนะได้อยู่แล้วแล้วเพราะเอาเงินไป
มันจะโดนคดีลักทรัพย์ไง ลักทรัพย์แต่ทีนี้โบก็น่าสงสารเพราะว่าผู้จัดการเนี่ยอันนี้เล่าในมุมของผู้จัดการก่อน ก็คือ ไปบอกว่าเป็นเปิ้ลไอรีนมาเนี่ยแล้วทางนู้นเขายอมจ่ายไงปกติเนี่ยเขาจ่ายกันแค่ 15,000 ไอ้10,000 เดียว ค่าตัวเปิ้ลนี่เขาเป็นค่าตัว rate ดารา rate ดาราอยู่ที่ประมาณเทปละ10,000 แล้วก็โบคงไปบอกว่าขอ 15,000 ได้ไหมเพราะว่าผู้จัดการเขาต้องตัด 5,000 เข้าตัวเอง
อันนี้คือราคาจริงเหรอ
ราคาดาราเรทดารารายการท่านดาราอย่างพี่เต๋าไปออกก็ 10,000 เวิร์กพอยต์ 10,000 10,000เลยแล้วก็หักภาษีก็เหลือ 9,000 ก็พันนิดๆ เรทดาราจะอยู่ที่ 10,000 รายการโต๊ะหนูแหม่มก็ 10,000 ที่พี่เต๋าไปออกก็ 10,000 แต่ก็หักภาษีด้วยนะคะมีหักภาษีเรียบร้อยแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ย เท่าที่ทราบมาก็คือไปบวกอีก 5,000 ไงบอกว่าเป็นค่าหางานให้แล้วคงจะหักเลยแล้วไม่ได้บอกเปิ้ลไง
อืม
นั่นแหละแค่นั้นแต่เชื่อว่าเดี๋ยวคุยกันได้ ของพวกนี้มันสามารถที่จะคุยและยอมความกันได้บางคนมันวงการเดียวกัน
อืม
เดี๋ยวเปิ้ลเขาไม่ใช่คนใจร้ายอ่ะเปิ้ลน่ะมันเป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะมีอะไรมันก็ช่วยเหลือบางทีไปไม่ได้ตังค์มันยังไปช่วยเลยเปิ้ลน่ะ ที่บอกแค่นั้นแหละโอเคอาจจะแซวมันนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายอ่ะความดีมันมีไงความดีมันก็มีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองอะไรเนี่ยเราต้องมองความดีเขาด้วย
อืม
นะคะอย่าไปจงเกลียดจงชังไปถล่มด่าเขาจนเกินไปความดีเขามีเยอะด้วยนะเปิ้ลน่ะเขาไปช่วยรายการหลายๆรายการเขาไปช่วยหลายๆที่เนี่ยบางทีเขาไม่ได้ค่าตัวนะคะการไปร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยบางทีก็เป็นงาน thank you นะคะเปิ้ลมันก็ไปให้ไม่คิดตังค์ด้วยแล้วก็ไม่เคยถามว่าไม่มีค่าน้ำมันรถหรือเขาก็ไม่เคยถามนะ อยู่ที่ว่าเราจะให้หรือไม่ให้นะคะ แต่ว่างวดนี้คือเขาไปออกเนี่ยก็คือเขา ก็อยากออกมั้งนะคะแล้วก็คงไม่ได้คุยกับผู้จัดการว่าผู้จัดการบวกไปอีก 5,000 นะคะเพราะว่าเป็นเปิ้ลไอรีนมาเพราะว่าตอนนี้เปิ้ลเขาฮอตไง ฮอตแล้วก็กระแสแรง แต่ความที่กระแสแรงเราก็ต้องยอมรับนะเปิ้ลนะว่ากระแสด่ามันก็เยอะกระแสชื่นชมมันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าเปิ้ลทำใจได้อยู่แล้วเปิ้ลอยู่ในวงการมานานแล้วเพราะฉะนั้นเปิ้ลทำใจได้อยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็อย่าฟ้องร้องกันเลยไกล่เกลี่ยดีกว่านะคะขอโทษขอโพยก็จบนะคะเพราะตอนนี้เปิ้ลก็ดังมากแล้วนะคะ
อืม ก็ดังมา ดังตอนเพลงไงล่าสุดที่มาปล่อยเพลงมา
ดังแต่เบนสปอร์ตเดี๋ยวดังเล่นละครแล้วเปิ้ลเนี่ย
แล้วก็หายไปแล้วกลับมาดังวูบอีกรอบนึง
มันดังเบนสปอร์ต มันทำเพลงอะคนมันทำเพลงนอกกระแสแต่มันดันดังไง
อืม
มันทำเพลงนอกกระแสแต่ของมันดังไง
ครับมาดูนี่ดีกว่าอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็แน่นอนว่าก็เป็นประเด็นมานานแล้วนะครับแต่จบลงแล้วสำหรับเจรจาลงตัวกับเบลบุษยาโพสต์ขอโทษดิวอริสรานะครับรู้สึกสำนึกผิดนั่นเองนะครับ
ค่ะ เมื่อคืนพี่สาครเขาก็ส่งมาให้นะ
หลังจากฟ้องร้องหมิ่นประมาทนะครับมาเป็นปีเลยระหว่างอดีตแก๊งเพื่อนอย่างเบลบุษยานะครับลูกสาวนะครับของคุณบรรยินเนาะแล้วก็คุณดิวอริสรานะฮะล่าสุดคุณเบลได้มีการโพสต์นะฮะผ่านโซเชียลของตนเองถึงบทสรุปของคดีแบบนี้บอกว่าวันนี้เบลมาศาลอาญากรุงเทพใต้ในคดีที่ดิวฟ้องเบลสามารถเจรจาตกลงกันด้วยดีและปรับความเข้าใจกันเป็นอย่างดีจึงโพสต์ข้อความตามที่ข้าพเจ้าได้มีการโพสต์ข้อความหมิ่นประมาทนางสาวอริสราทองบริสุทธิ์หรือว่าคุณดิวในช่วงเดือนเมษายน64ใน IG นะฮะ
ค่ะ
รวมถึงให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆนะครับที่มีการกล่าวหา ทางด้านของคุณดิวด้วยนะฮะให้ได้รับความเสียหาย ข้าพเจ้าเนี่ยรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไปทั้งหมดข้าพเจ้าจึงขอโทษนางสาวอริสรานะครับหรือว่าคุณดิวในเหตุการณ์ดังกล่าวมาณที่นี้
ค่ะ
พร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆบอกว่าจบแล้วโดยแฟนๆครับต่างเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีบอกว่าน่ารักเพื่อนที่รู้จักสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษน่ารักเสมอเราอยากให้เพื่อนเราคนหนึ่งทำแบบนี้บ้างจังนี่บางคนเม้นแบบนี้นะบางคนบอกว่าพร้อมให้อภัยอยู่เสมอจ้าดีใจกับน้องด้วยนะที่เคลียร์กันได้อย่างลงตัวนะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ก็จบแล้วค้าความกันมาเป็นปีเลย
นะคะ
อืม
ก็ถึงได้บอกเห็นไหมล่ะคดีพวกนี้คดีหมิ่นประมาทสามารถจะจบได้มันคุยกันคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อืม อืม
คนเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วทะเลาะกันบนเรือแล้วก็มีปัญหากันแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่าให้สัมภาษณ์
อืม
แต่ทางเบลน้องเบลจะให้สัมภาษณ์เยอะน้องดิวก็ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์หรอกเพราะทนายความเขาเนี่ยเขาคงจะเตือนพี่สาครสิริชัยเขาคงไม่ให้สัมภาษณ์
เออ
แล้วเสร็จทีนี้เขาก็เลยฟ้องนะคะความเป็นเพื่อนอ่ะเวลาไปเจอหน้ากันในศาลเนี่ยบางทีมันก็เกิดความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
อืม
มันก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าไกล่เกลี่ยยอมความกันได้เพราะศาลท่านก็มีนโยบายของศาลเลยว่าถ้ากรณีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาให้จะไกล่เกลี่ยก่อนนะคะจะไกล่เกลี่ยกันกี่ครั้งก็ต้องไกล่เกลี่ยกันไปก่อนเพราะว่าบางทีคนเรามันไกล่เกลี่ยกันแล้วมันเกิดความเห็นอกเห็นใจกันนะคะแล้วก็
อืม
กับเขาเรียกว่าผู้ที่ไกล่เกลี่ยเนี่ยก็เป็นผู้พิพากษาระดับเขาเรียกว่าชั้นสูงเหมือนกันนะคะเขาท่านจะมีเขาเรียกว่าท่านจะมีกลยุทธ์ในการพูดคุยให้ทุกคนเนี่ย
อืม
ยินยอมความกันโดยที่ไม่ต้องเอาคดีพวกนี้ไปส่งสู่ศาลนะคะเพราะว่าศาลเนี่ยท่านว่าความ เป็นแสนคดีเป็นแสนคดีนะคะเป็นแสนคดีคดีอาชญากรรมคดียาเสพติดคดีลักทรัพย์คดีฉกชิงวิ่งราวคดีรถชนกันตายมันเป็นแสนแสนคดีท่านทำงานหนักไอ้คดีพวกนี้มันจะเป็นคดีที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเบาเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยยอมความและก็ไกล่เกลี่ยกันได้ค่ะนะคะ
อืม อืม ครับ
อ่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะนอกจากการไปขึ้นคดีแล้วมันปวดหัวนะคุณผู้ชมนะมันก็ต้องมีของดีติดตัวไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
วันนี้แนะนำนะคะเป็นกุญแจ2ดอกเลยนะคะเป็นกุญแจของเขาเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณนะคะหน้าแรกจะเป็นหน้ายักษ์นะคะหน้าที่2จะเป็นหน้าเทวดามี2หน้าพร้อมกับบทสวดนะคะเพื่อที่จะเรียกทรัพย์แล้วก็ให้ทรัพย์อยู่กับเราได้นานที่สุดล็อกเก็บทรัพย์เอาไว้นะคะไม่ให้ทรัพย์ออกไปเงินเข้ามาก็ต้องเก็บเอาไว้ไม่ให้มันหลุดออกไปไม่ใช่เงินเข้ามากระเป๋าซ้ายออกไปกระเป๋าขวาไม่ได้นะคะส่วนอีกอันนึงนะเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะแล้วก็ความรักนั่นก็คือกุมารทองน้องข้าวจี่ซึ่งเป็นกุมารทองกระเทยเจ้าแรกและก็เจ้าเดียวในเมืองไทยวิธีขั้นตอนของการผลิตการปลูกเสกมีทุกอย่างนะคะในเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อนะคะเพราะว่ากุมารทองน้องข้าวจี่เนี่ยเขาบอกว่าขอหวยก็ได้หวยนะคะขอความรักก็ได้ความรักนะคะเพราะว่าน้องข้าวจี่เขาเสียชีวิตและก็มีตัวตนอยู่จริงในเมืองไทยนะคะไม่ใช่ของต่างประเทศนะคะวันนี้เช่าบูชากันได้แล้วค่ะ
อืม ครับ ครับวันนี้เลยนะครับเริ่มต้นที่กุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์นะครับก็มี2รูปแบบด้วยกันเลยนะฮะรูปแบบแรกคือเนื้ออลอยลมดำเปิดเช่าบูชาอยู่ที่699 บาทนะฮะอันนี้แนะนำเลยนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งคือเนื้อเงินแท้รมดำครับเปิดเช่าบูชาอยู่ที่ 1,599 บาทนะครับส่วนกุมารทองน้องข้าวจี่นะฮะหนึ่งเดียวในโลกแบบนี้เพราะเป็นกุมารทองกระเทยนะครับสามารถบูชาอยู่ที่ตนละ 2,500 บาทนะฮะถ้าใครสนใจนี่เลยครับติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ 0851114466 หรือที่ LINE แอดก็ติดต่อได้เลยเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆอยากจะรู้ที่มาที่ไปความเป็นมาเป็นไปของด้านหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นกุมารทองน้องข้าวจี่หรือจะเป็นกุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยนะครับไปดูได้รายละเอียดอยู่ในเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อครับ
พักสักครู่หนึงก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ